เพื่อนล้มโอ้ my god เพื่อนขอบคุณมาก ก็ อุ๊ย จตุรัสพินาศชานเมืองย่อยยับซึ ไม่รู้ด่านอะไรแต่เกิดในบ้านเต่า3คนก็ลุมปั่น4คนเลยลุมปั่น4เลยเพื่อน ปั่น4ไปเลยเพื่อน เพื่อน ปั่น4เพื่อนปั่น4เฮ้ย มึงมาแต่โดดดังก๊อกอีกมึงเอ้ยสวยอ่ะยิ้มอ่ะ มันจะมีฆาตกรมา เฮ้ยเกาหลีเกาหลีเกาหลีมาเกาหลีมาเพื่อนเกาหลีมา สู้ก่อน โอ๊ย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 เพื่อน
Yeah, boy.
มาดิมาดิก็มาดิ ตาบอดไป ฉีกฉีกเลย ฉีกแล้วฉีกเลยฉีกเลย โดนตันโดนตันไปหนึ่งตะเต็บ เราไม่ย่องเนียนนะครับกลับไปปั่นเครื่องเดิมโอเค ไม้บ้านเต๋าใช้ไปอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าเราต้องตันนะครับ ไม่รู้มันไม่ควรตันแหละแต่เราจะตัน เฮ้ยเพื่อนเจ็บนะครับ PDF ฮะ PDF อ่ะ จัดไปวัยรุ่นจัดไป ตอนนี้ผมก็ปั่นไฟต่อนะจ๊ะ บ้านเต๋ามุมไม่ดีนะมันเป็นห้อง VIP โอเค ตอนนี้ กำลังปั่นไฟไปเรื่อยแล้วเพื่อนก็น่าจะโดนไล่อยู่โอเคเป็นหน้าที่ของเพื่อน เราไม่ใช่สายจุก กดไปหนึ่งสเต็ป ไม่ได้ อุ้ยเรามากับใครเนี่ย I love ซัก ซักอิงเลมอนวัน โอ้ภาษาอังกฤษอันดับล้าน ไปเพื่อนล้มครับหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ตามเต็ป Dead by Daylight โอ้ อันนี้ผมว่าโอ้ ก็จูก็ได้อยู่นะปึ๊บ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 เนี่ย ปึ๊บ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 หลบ แต่ก็จะหลบลำบากหน่อยผมว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ย โอเค ปึ๊บ ไปเจอเพื่อนอีกคนนึง เหมือนเราจะมาซ้ำเครื่องหรือเปล่า โอเคเพื่อนคนนั้นโดนไล่อยู่ มันจะวิ่งมานี่วะ เราหลบนี่ก่อน หัวเราะอะไรล่ะคนเกาหลีเกาใจ โอเคเรามาช่วยเพื่อนก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งปั่นอยู่อีกคนหนึ่งก็วิ่งจูบ เพื่อนอย่ามาล้มเร็วได้ไหมเราไม่ชอบ ปึ๊บ โอเค ทำไมกดไม่โดนเลยวะ ขาวๆเนี่ยปึ๊บ ไม่โดน เฮ้ย เหมือนจะโดนแขวนไปอีกหนึ่ง EA ไปเราฮิวเสร็จแล้วเรามาปั่นกันดีกว่าเพื่อน ตอนนี้เรายังไม่เจอหน้าฆาตกรเลยนะจ๊ะ ไม่รู้ฆาตกรไปไหนอะ อุ้ยอย่างนี้มากดโดนได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับรีเฟกวัยรุ่นจัด เฮ้ยฆาตกรไปไหนอะ ไม่อยากตามหาเดี๋ยวตาย ปั่นไฟไปเรื่อยๆ อึ๊บนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโอ้ไม่โดน เอ้ยเหมือนผีจะมาละ ไปนู่นละ มาเลย เราพร้อมเสมอ แต่จะรอดจะล่วงว่ากันอีกทีหนึ่ง ปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เฮ้ย ปึ๊บ สวย โอ้ยเพื่อนโดนว่ะ เฮ้ยเพื่อนหวัดดี
สวัสดีครับ
อึ๊บ ตอนนี้เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพราะว่า เพื่อนโดนไล่เพื่อนจูงให้อยู่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก เพื่อนจูงให้เราก็ปั่นให้เพื่อนไม่มีอะไรเลย ชีวิตมีแค่นั้นเลย อยู่ไหนอะ ปั่นตรงกลางก่อนมันจะเป็นสิ่งดี โอ้นี่เพื่อนวิ่งมานี่ ลุมฮิวก่อนลุมฮิวก่อนลุมฮิวก่อน ไปเจออีกคนหนึ่งเฉย ลากมาหาเพื่อนปะเนี่ยเราอะ อุ้ย โทรศัพท์ได้เยี่ยม ลุมปั่นสาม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  เพื่อนไปไหนมาปัดโกน โอ้ my god เราไม่ได้นะทำงานเป็นทีมอะ เราจะไม่ได้แต้มทำงานเป็นทีมนะ โอ้โหเพื่อนโดนจิ้มหลังล้มว่ะ แต่ฆาตกรตั้งแต่โดนเราตันหน้าก็ไม่จะอุ้ย เหมือนจะ ต้องรออุ้มก่อนเราอุ้มเพื่อนที่นอนก่อนนะเพราะว่าเรา แต่มันน่าจะเอาอีกตัวเจ็บว่ะ โอเคกลับไปอุ้ม มี ไม้โอเคมือไม้สองอัน โอเค เหมือนจะตั้งใจล้มเหรอจ๊ะเนี่ย โอเคไปห้องวีแน่นอน ดึงลงแล้วฮิวเลย ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย ฮิวเลยโอ้โหไม่นะ นั่งก่อน มันไม่ได้ไปห้องวีวะ ไม่เอาไปห้องวีวะ ปั๊บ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  โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เห็นหรอก กลับอ่ะไม่กลับใช่ไหม ระแวงจัดระแวงจัดระแวงจัด พี่กระโดดคิวโอ้ โทษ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  โอเคไปโดน เราก็ยังไม่นะครับ ยังไม่โดนแขวนเหมือนเดิมเพราะฆาตกรไม่เจอตัว เลยไม่ได้วิ่งเลยไม่ได้วิ่งเล่นเลย ไปปั่นเครื่องไหนดี โอ้ย เหมือนฆาตกรจะอยู่นี่วะ มันฆาตกรจะอยู่นี่วะ เฮ้ยไอ้เกาหลี มันจะเนียนขนาดอะไรขนาดนั้นนะ PESAM GAMER มันจะเนียนอะไรขนาดนั้นนะปึ๊บได้แต่เครื่อง โอ้โอ้โอ้ปลามีดว่ะปลามีดว่ะ แล้วก็ปั่นดูไปโอ้เพื่อนโดนตีไปหนึ่งที ปึ๊บ มันจะได้วนรัวๆนะครับผมว่า ปึ๊บปั๊บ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  ไปไหนแล้วล่ะน่าจะมาหาเรานะผมว่า โอเคมีอาการห่วงเครื่องอีกหนึ่ง step โอเคครับอยู่กับเราแล้วครับอยู่กับเราแล้วครับผม อยู่กับเราแล้ว ปามีดยังจับมีดไหม จับมีดไหม โอเคไป ตาบอด ตาบอดนะครับตาบอดไปแล้วหนึ่งตาบอดไปหนึ่งครับตาบอดไปหนึ่ง โอเคครับวิ่งอ้อมครับผมปุ๊บปุ๊บโอเคครับหลบฟังครับผม หลบฟังครับอะไรอะอะไรอะ ไม่ครับไม่โดดครับไม่โดดไม้ครับไม่โดดไม้ เรากักไม้ครับเรากักไม้โอ้โห โอ้ไปครับโดนไปอีกหนึ่งครับผม ปึ๊บ โอ้ย อีกทีเดียวครับเขาโดนอีกทีเดียวผมจะเจ็บโอ้ยเจ็บแล้วครับผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้ว โอ้จะวนไม้กับตัวนี้ไปถึงไหนครับผม ปึ๊บ โอเคนั่งยองครับนั่งยองฟังครับผม นั่งยองฟังครับวนไปเรื่อยๆครับวนได้วนครับวนได้วนครับ วนได้วนครับวนได้วน วนได้วนโอเควนได้วน ปึ๊บ โดนไปครับตอนนี้เราฉีกไปไหนได้ ตอนนี้เราฉีกไปไหนได้มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้เหมือนจะ ไม่ทันว่าเหมือนจะไม่ทันว่า โอ้ my gosh เราโดนแล้ว โอเคเรายึดเครื่องนี้มาตั้งนานนะครับผม แล้วก็ จะเสร็จแล้ว เหมือนกัน อุ๊ยได้ยินเสียงกระโดดหน้าต่าง ฆาตกรเก็บมีดเรียบร้อย เราเอาไงดี เราสิเอาจังใดดีเนาะ มัน เพื่อน ไม่เปิดประตูอ่ะฮัลโหลโอ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับเพื่อนไม่เปิดประตูเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายไม้วนรอบเดิมเลย รอบเดิมเลย ชิบหายแล้ว
สวัสดีครับ
ชิบหายแล้วอุ้ยเพื่อนบล็อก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 ให้หน่อยบล็อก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 ให้หน่อย โอ้เพื่อนมา trade เพื่อนมา trade แต่เรามาเทียบเหมือนจะเก็บ เพื่อนล้มโอ้ my god เพื่อนขอบคุณมาก โอ้ my gosh โอ้ my god มันน่าจะด่าวะ เมื่อหานี่มึงทำยังของมึงวะ โอ้ my god โอ้ my god เราต้องขอบคุณเพื่อนมันเป็นสุภาพนะครับ ไม่รู้เพื่อนจะด่าหรือเปล่า โอเค ขอบคุณมากนะครับคุณ อะไรอะ ใครตายวะเนี่ย คุณ เอสทียาซา